Over Top Up
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกงเติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวแผนยอดฮิตใน Rank Division หนึ่งอีกหนึ่งแผนนะครับซึ่งแผนนี้ต้องบอกเลยครับว่า Top Rank ก็ใช้กันเยอะนะครับมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้สองรูปแบบนะครับสำหรับในแผนนี้นะครับจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวหรือว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็มี ซี เอ็ม เอฟ เพื่อที่จะช่วยเล่นเกมรับหนึ่งตัวก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนักเตะกันแต่ละตำแหน่งกันเลยแล้วครับนะครับผม ซี เอ็ม เอฟ นะครับสองตัวแนะนำเป็น Goal Poacher ทั้งคู่นะครับส่วน เอส เอส นะครับจะเป็น Creative Playmaker Deep Lying Forward นะครับหรือว่าจะเป็น Hole Player ก็ได้นะครับอย่าง เอริคันโตนาตัวนี้นะครับเป็น Deep Lying Forward ก็สามารถเล่น เอส เอส ได้นะครับหรือจะเป็น Hole Player นะครับอย่างตัวที่ตัวไหนดี Hole Player ทีมน้องเขาเหมือนจะไม่มีนะครับหาตัวเป็นเล่น Hole Player ไม่ได้ ตัวอะไรก็ได้ครับที่เป็น Hole Player นะครับอัพเล่น เอส เอส ตรงนั้นก็ได้อ่าโคพาเมอร์นี่ก็น่าจะเป็นโอ้โหครีเอทีฟอีกนึกว่าจะเป็น Hole Player นะครับมันมันมันไม่มีอ่ะเอออ่าจะผมจะทำให้มันเห็นภาพไงแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งมันไม่มีนะครับตรง เอส เนี่ยเป็น Hole Player ได้นะครับแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ นะครับเป็น Hole Player Creative Playmaker ก็ได้นะครับส่วนเนม่าผมเป็น Perfect Winger นะครับซึ่งจะตั้งให้เป็น Attack แทนนะครับมันจะได้ขึ้นมาช่วยเกมรุกได้นะครับมันจะได้วิ่งเติมแบบเหมือนไม่ต้องมีสไตล์แต่ก็เติมได้นะครับคูโบะนะครับเป็น Creative Playmaker นะครับมีความอึดมีความเร็วมีความคล่องด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดอีกอีกสไตล์หนึ่งอ่ะเราจะเปลี่ยนมาเป็นพวก ซี เอ็ม เอฟ นะครับใช้เป็น Box to Box นะครับแนะนำไม่งั้นก็เป็น Orchestrator ก็ได้นะครับอย่างเดวิดเบคแฮมนะครับ Orchest อ่า Orchest นี่ก็ได้นะครับแล้วก็ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ เอานะครับไอ้ตรงตำแหน่งของคูโบะนะครับก็อ๋อเลือกที่ถนัดแล้วกันนะครับตรงนี้นะฮะส่วน ดี เอ็ม เอฟ นะครับแนะนำให้เป็นจริงๆนะอยากให้เป็น Anchorman นะครับแต่ก็ผมไม่มีตัวรหัสนี้น้องเขาไม่มีนะครับก็เป็น Box to Box Decan Right ไปก่อนนะครับซึ่งถนัดเกมรับมีความเร็วแค่แปดสิบนะครับแต่ก็ไม่แย่นะครับอันนี้จะมาให้ดูนะว่าขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้ไหมนะครับสำหรับเกมรับชุดนี้นะครับกองหลังชุดนี้นะนี่ผมพยายามหา D ดี เอ็ม เอฟ นะครับที่เป็น Anchor Man นะครับแต่มันไม่มีจริงๆนะครับผมก็เลยอ่ะเอาเป็นนิแคนไลท์แล้วกันนะครับส่วนเซนเตอร์ตัวแจกนะครับโทนี่อดัมส์นะครับผมอันนี้ Destroyer นะครับคู่กับคูลิบารี่นะครับตัวนี้ก็แลกเหรียญมานะครับก็เป็น Destroyer ทั้งคู่นะฮะซึ่งว่าก่อนนะครับว่า แผงหลังนี้คือตัวฟรีทั้งชุดเลยนะครับ นี่นะครับ เบรตินะครับอืม ก็เป็นชุดที่ทุกคนได้กันหมดนะครับถ้าเกิดว่าจะเอานะครับแล้วก็เล่น Daily Pass กับ Daily Game กับแลกแลกเหรียญเหรียญ coin แล้วก็ แลกตัวการ์ตูนมานะครับ ก็เนี่ยนะครับสี่ตัวนี้นะครับผมเป็นเกมรับสายฟรีนะส่วนวิธีการอัพนะครับผมเดี๋ยว จะเปิดให้ดูกันนะครับผมก็เน้นไปที่ speed นะครับสำหรับคูเบอรี่ต้องมีความเร็วนิดนึงนะครับเอาไว้ช่วยการเล่นเกมรับที่สามารถ วิ่งไล่กองหน้าได้นะครับผมอันนี้ก็สำหรับสายฟรีเลยนะครับอันนี้คลิปนี้คือมีประโยชน์สำหรับสายฟรีสุดๆเลยนะครับส่วนเกมรุกนะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็แจกฟรีนะครับสำหรับคนที่สมัครรหัสใหม่นะครับซึ่งจริงๆทุกคนผมว่าทุกคนมีเอ็มบัปเป้อยู่แล้วนะครับก็แล้วแต่จะใช้นะครับอันนี้น้องเขาอัพ auto ไว้นะครับผมขี้เกียจแก้นะครับก็เล่นแบบที่เขาอัพไว้แล้วกันนะเอาไว้ดักบอลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผนนะครับเทคนิคอ่า tactic coach นะครับผมนักเตะที่ mark ไว้ก็ประมาณนี้นะครับผม เอส เอส นี่ตั้งเป็น counter target นะครับ ส่วน ลุมก็ counter target และ anchoring นะครับส่วนเนม่านะครับไม่ได้อัพเป็น act ไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป็น attack นะให้เป็น anchoring นะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้เล่นเกมรุกตรงกลางนะครับส่วนเส้นแผนนะครับประมาณนี้เลยนะครับ stop แล้วก็ก๊อปวางได้นะครับไม่ใช่ก๊อปวางดีครับจัดตามได้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน แนะนำว่า ให้เป็นโค้ช long ball counter นะครับ โค้ช quick counter อย่างอโมรินเล่นไม่ได้นะครับแผนนี้พูดตรงๆรั่วนะครับมันไม่มีกลางลงมาช่วยไล่บอลนะครับถ้าอยากไปเล่นเป็นอโมรินต้องเปลี่ยนทางคูโบะหรือไม่ก็เนม่าตัวหนึ่งให้ลงมาเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ดึงลงมาต่ำนิดหนึ่งนะครับมันจะ เกมรับแน่นขึ้นนะไม่งั้นไม่ไหวจริงๆทุกคนถ้าเกิดว่าโดนสวนมาเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นอโมรินมันมันรั่วนะครับโอเคผมมาเดี๋ยวเรามากด rank กันนะครับชนะตานี้ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับซึ่งรหัสนี้เป็นรหัสของแฟนคลับนะครับเขาส่งมาให้ผมเล่นให้นะครับที่ผมพูดไว้ในคลิปเมื่อวานที่ที่อ่า คลิปที่ที่อะไรวะเมื่อวานผมลงคลิปอะไรไปวะ รีวิวโค้ชนะครับผมก็ ไปดูกันนะครับว่าเป็นเยี่ยงไรนะฮะเป็นยังไงนะครับ มารอจับคู่กันก่อนนะครับ เอาจริงแผนนี้นะครับผมนะผมเจอใน rank มานะครับตอนนั้นผมก็เจอเขาเล่นโค้ช long ball นี่แหละ โอ้โหผมโดนเขายิงยับเลยอ่ะคือเขาแทงสวนแทงสวนหลุดตลอดนะครับก็เลยเอามาลองใช้ดูนะครับแล้วก็ เลือกเล่นทีมที่เป็นกองหลังสายฟรีนะครับเพื่อจะได้ อย่างน้อยทำให้เห็นเลยว่าเกมรับไม่ต้องพวกมาดินี่ไม่ต้องตุลามไม่ต้องอาราโค ล่าง big time ก็ก็ก็เล่นได้ก็เก่งได้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับความเกมรับจะแน่นไหมเกมรุกจะโหดขนาดไหนนะครับก็แนะนำ ให้เอาไปลองเล่นดูนะครับถ้าเกิดชอบก็เล่นต่อเข้ามือก็เล่นต่อนะครับใครเล่นไม่เข้ามือก็เปลี่ยนแผนไปเรื่อยนะครับส่วนวิธีการเล่นนะครับผมการขึ้นบอลต่อบอลก็ใจเย็นๆนะครับไปไม่ได้ฝากกลางกลางไม่ได้คืนหลังหลังไม่ได้ออกข้างข้างไม่ได้ก็ นะ one two ดูอะไร
So the wait is over, we can finally get going.
หลายๆรูป แบบนะครับส่วนเล่นใครเล่น
Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game.
skill ไม่ เป็นก็ ค่อยฝึกนะมันฝึกกันได้ นะครับไม่มีใครเริ่มด้วยการ
Hugely anticipated, hugely hyped,
ที่เป็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับเราต้อง
undoubtedly the place to be
ค่อยๆฝึกกันไปนะ ครับ
at this moment in time.
หมายครับผมเริ่มเกมครับฝั่งเราเริ่มเคลียร์ก่อนครับแต่มาที่ดิแคนไรท์ครับ
And expectations are rising and decibel levels are rising.
เขากลางมากา ก้าแล้วไหลมาถึงรูเม เนเก้แม้การต่อบอลครับโอ้โหแผนนี้มันต่อบอลดี
The noise is quite something. You can feel what football means.
จริงหักมาลูกนี้ลุมดีดใจก้อยแม่โดนโดนบังไว้ได้ครับ เรามาดูเกมรับครับเนี่ยอย่าง
He's in plenty of space here.
ลอยครับแต่คูริบารี่มันวิ่งเก้าสิบไงน้องไปไหนจ้าคูริบารี่ถามเอ้าชิบหายแล้วคูริบารี่ลืม
He's roaming.
เบรก <laughs> โอ้
He is through here.
โห เออมันเบรกไม่ทันครับอืมแต่ว่า มีคูโบครับลงมาช่วยเกมรับนี่นะครับผมชิบหายแต่ก็บอลยังไม่ยังไม่ถึงที่ชไนเดอร์
Bumps him off it and wins back the ball. He is just caressing the ball.
ครับแต่ก็ติดที่ดิกัน ไรครับ
Oh, this looks sharp.
มาเกเรเล่ฮะ
Oh, he's enjoyed that.
ก็ ติดครับโอ้นี่นะผมคูโบเล่นเกมรับได้ด้วยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริง
He evidently loves the contest.
one two ครับอ่ะแล้วหลุดลูกนี้ลุมโอ้โหล้ำ หน้าครับช้าไปนิดนึง
Promising build-up this. Plenty of really nice passing.
โอ้โหแล้วล้ำหน้าศึกยิงคมนะ
Rummenigge
ยิง ธรรมดาไม่เข้ากับล้ำหน้ายิงเข้าทุกลูกนะครับ
finds himself offside.
ประตูไม่เซฟเนี่ยมันก็เลยยิงเข้านะครับ มาครับเป็นฝั่งเขาที่จะได้เปิดลูกตั้งเตะครับ โรนัลโดมาครับ สาดยาวขึ้นมา มงเข้าทางกาก้าครับ ที่คันไร เปลี่ยนฟ้าขึ้นมาเล่นทางฝั่งเน
So, Jim, who would you identify as the key man in this fixture?
ม่าบ้างครับ ให้มาที่เอ็มปาเป้ปาเป้ของฟรีมีความคล่องโอ้โหแล้วก็ถึงเฉยครับเอาแล้วโชว์ไปยิงนะเรียบร้อยครับ
Well, this fella, Donnarumma.
หนึ่งศูนย์ จากริคาโดกา ก้าครับโอ้โหกดเท้า
With a predatory goal, Such good movement.
ซ้ายลูกนี้ครับ
Some players have that natural ability to be in the right place at the right time, and we've just seen the perfect example.
ทีมน้องเขาเนี่ย เอาจริง นะมีมีตัวเก่งแค่สามตัว เองมั้งสี่ตัวนะครับรู เมนิเก้กาก้า เน ม่าแล้ว
I doubt very much that this was in the script.
ก็คู โบะเนี่ยจริงๆตัวอื่นก็เล่นได้นะ ครับพวกโฟดงโฟเดนนะครับโอ้โหแล้วยิงชนเสาไปนะครับ
Can he finish?
คูโบะนี่ผมสำหรับผมก็เฉยๆนะครับผมไม่ได้ไม่ค่อยได้ชอบเล่นคูโบะเท่าไหร่นะครับ
Now it's Neymar. Rice.
ออกมาเกม สวนลูกนี้ครับหลู
And if you have just joined us, still just one goal between them.
ลองบอลเคาน์เตอร์ครับอู้ไม่หลุดเฉย ถ้าเมื่อกี้ หลุดนี่ลูมินิเก้ไปแล้วนะเห็นไหมเกมสวนกลับโหดมากนะแผนนี้นะ
And the score is one nil. That's been cut out, well played.
นักเตะมันลายวิ่งมันมันดีนะครับมันวิ่งช่วยกันเยอะนะครับน่ะหลุดอีกแล้วไปครับเนม่าขึ้นหน้ามาครับไปไม่ได้กลับหลังครับอืมเห็นไหม
Neymar. Oh, now here's an interesting matchup.
ไป ไม่ได้ก็ไม่อยากฝืนครับพลิกกลับมาก่อนครับแล้วคืนหลังได้โอ้โหจ่ายไม่ดีครับ
Schneider.
ตัดไม่ ได้เฉยอ้าวชิบหายแล้วดูโทนี่อดัม
Chance here to counter.
ครับความเร็วแค่
Now it's Bale.
แปดสิบนะ
He's found a way through.
กาเร็ตเบลโอ้โหโดนเบียดครับ
And he looked every bit the assured keeper there.
เราต้องถ้า ถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ย เราต้องแลกแล้วนะครับประตูเรามันปิด
Really looked sharp there, didn't he?
ซ้ายได้ใช่ไหม
That's very well played.
เราก็ พยายามเบียดบี้ให้มันยิงยากที่สุดนะครับพยายามอย่าปล่อยให้เขายิงง่ายนะอย่าให้เขาหักเข้ามาเท้าข้างถนัดแล้วก็มุมเปิดนะครับ
Corinthians with their first corner, first in the game for either side, actually.
อย่างน้อยเขายิงมุมแรกประตูเราก็มีนะครับอย่างนั้นมันก็ช่วยกันได้นะครับ สวยอืมโอเคครับผม เป็นออกหลังครับเราจะ
And now they can spring out of defence.
ได้ตั้งเตะจากประตูครับ โอลิเวอร์คานครับสาดยาวขึ้นมาคานนี้อยู่ๆรู้สึกมันจะเหนียวขึ้นนะโดนมาในแรงนะครับ สวยครับดิแคนไรท์คูโบ
Rice.
เนมาครับ ไปไม่ได้ฝากฝากแล้วไปครับเนี่ยหลุดแล้วนะครับโอ้ใจผิดตัวแต่ยังได้อยู่
Neymar. Hernandez.
ปาเป้เอ็มปาเป้โอ้โห ก็
thirty minutes gone.
บอลมันเข้ามาเล่นยาก นิดหนึ่งครับ
Rice makes the interception.
จ่ายติดอีกโอ้โหแล้วโดนสวนมาจังหวะนี้
Schneider.
เกมรับ เราโอ้โหโทนี่อดัมครับยืนตำแหน่งดีครับดักตัด
Oh, that's a key interception.
บอล
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
ชิวๆครับ วันทู ลูกนี้โอ้แต่มันน่าจะคือลูมินิเก้ครับแต่ไม่ได้คืนครับโอ้โหแล้วโดนแบนดินี่ครับ
Mbappe.
มาที่คูโบแทงช่องลูกนี้เรียบร้อยดีครับผมโอ้โห เจอแทงทะลุไปดีนะครับเขาขยับกองหลังนี้ก็เสร็จดีครับ อย่างที่ผมแนะนำทุกคนไปนะครับ
Oh, beautifully dispatched.
อย่าพยายามขยับกอง หลังขึ้นมานะ
There was no reaching that.
ครับถ้าเราเอากองหลังขึ้น มาไล่บอลเมื่อไหร่
Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it.
นั่นแสดงว่า กอง หน้าเขาจะโล่ง แล้วก็หลุดตำแหน่งครับโดนแทงทะลุช่องเลยนะครับผมโอ้โห ก็เกมรับเราก็ยังแน่นอยู่เห็นไหมเนี่ยเกม
Pumas are doing very nicely, thank you.
รับสายฟรีนะเนี่ยผมไม่ค่อย เอาเกมไม่ค่อยเอากอง
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and, and totally kill this off?
หลังขึ้นมาแย่งบอล นะเพราะมันจะทำให้หลุด ตำแหน่งเดี๋ยวดูดิไปไม่ได้ก็ฝากเพื่อนดีครับ
He's shifting through the gears here.
โอ้โห จ่ายยากครับเล่นยากไปหน่อย
Defence just about came out on top, but they were certainly tested.
โดนสวนขึ้นมา การเบลครับตัดกลับมาให้ที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมมาที่ซัวเรส
Neymar.
ชไนเดอร์ครับแล้วเป็นเนย์มาร์ปาดมาซัวเรสก็ติดบล็อกครับโอ้โห
And that has earned a few nods of approval from the bench.
ไงล่ะ เกมรับอย่างแน่นนะทุกคน นี่มันสายฟรีนะเนี่ยเกมรับเราอะโอ้โหติดที่ น่าจะเป็นอดัมนะครับโทนี่อดัมส์นะครับ มาลูกตั้งเตะของเนย์
Corinthians
มาร์จูเนียร์ครับ
have their second corner now.
เอาละเนย์มาร์จูเนียร์เปิดเข้าในมาคูลิเบอ รี่ครับตั้งคอรอมงครับแล้วจังหวะสวนกลับอีกแล้วครับโอ้
And he gets rid in a hurry.
โหใจ
Are looking to go forward now.
ไม่ดีเท่าไหร่ครับลูมินิเก้แล้วจังหวะนี้โดนสวนก็ติดครับโอ้โห เกมรับเรามันสุดยอด
Oh, good read.
ว่ะ
That was well played,
ลองดูครับทุกคนแต่ว่าแนะนำนะครับให้เป็น
well stopped.
long ball counter เท่านั้นนะครับอย่าพยายามเล่น quick counter นะครับแต่ quick counter ต้องไม่มีกลางรับตัวหนึ่งนะครับกลางช่วย
Defending was strong and firm.
box to box อ่ะเออ box to box สักตัวหนึ่งนะครับให้ช่วยเล่น
First forty-five minutes are up.
เกมรุกเกมรับนะครับ
What do you think we're up to after forty-five minutes?
ไม่งั้นไม่ ไหวนะทุกคนมัน จะหลวมไปหน่อยนะมันจะโดน
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
สวนง่ายนะครับถ้าเกิดว่า
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can
เป็นเอ เอ็ม เอฟสอง ฝั่งทั้งสอง ตัวนะครับทุกคนมันจะหลุดง่ายเกินนะ
repeat their first half success with a,
แนะนำ ว่าติดกลางกลาง box to box ไว้สักตัวนะครับพวก
another show of strength?
เบรงแฮม อะไรพวกนี้นะครับ
Pumas in control at
แล้วก็ถ้าเกิด
two nil.
เป็น quick counter ก็นะ ต้องต้องตั้งจริงๆนะครับไม่งั้นไม่ไหวครับ
Here we go again.
หลวมเกินครับ แทงช่องขึ้นมาครับรูเมเนเก้ปาดมา เอ็มบัปเป้ครับ
And here's Mbappe.
ฝากแล้วไป ครับโอ้โหแล้วโดน
Gives it back.
ไปนี่ครับมาดีนี่เข้าไวเกิน
Really got in the space there, and it was well played.
ครับ เป็นโทนี่อดัมส์ครับ
He's got away.
ดักอยู่ไม่เข้าบอลแล้วรอจิ้มครับโอ้โหจิ้มแม่นจัดครับแล้วจังหวะสวนกลับอีกแล้ว
Well, the defence proved infallible then,
ลูเมเนเก้เอ็ มบัปเป้หลุดนะครับ โอ้โหแต่ว่า
but that won't be the last they'll see of him.
เซตบอลขึ้นมาไม่ถึงเป้ครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับอูเป้ ขยันจัดแล้วแทงช่องมา
Uh, that's been intercepted.
กาก้ากาก้าออกข้างคืนมาลุมลุมแล้วลุมพลิกพลิกคืนคูโบโอ้โหคอตากุต้าเอ้าคูโบจิ้มมาได้ครับแล้วจังหวะนี้บอลยังเป็นของเราอยู่ครับทาคาซะฟูโบนะครับอืมนี่นะครับชื่อเขา
He read that really well and stopped it. Rummenigge. That is a great ball.
แล้ว fake shot หนึ่งทีกดด้วยซ้ายครับโอ้ โห
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
ติดเซฟอ่ะ โดนหลอกหัวทิ่มครับ โดนกาก้าผมหลอกหัวทิ่มครับ ใครเอ่อทา คาตาเคะคากาชิไม่ไม่ใช่นะครับ คายาฟุสะคุโบะเหรอไม่ใช่เหรอชื่อนามสกุลอะไรอะไรของมันว่าช่างแม่งนะ
It's Neymar.
ครับผม
Plays it forward. Nicely spread.
คุโบะ มันคล้ายๆกับชื่อการ์ตูนนี่แหละนามสกุลคุโบะชื่อคุโบะนะครับผม
Bale. Bale unable to make it happen for all his good intentions.
ก็จำไม่ได้ แล้วช่างมันเถอะนะครับ แล้วฝากแล้วไปครับเนม่าไปไม่ได้ก็เข้ากลางครับไม่ ต้องรีบครับ
Corinthians are looking to play on the counter here, aren't they?
ทาอะไรสัก อย่างเมื่อกี้นี้คุโบะนะครับ
Well, I think it's pretty clear they've changed their shape, um, certainly when defending at least,
ทาคาฟุสะคุโบะเห รอเออนะ
because they've got to be ready to hit them hard on the counter-attack, and that's...
ครับ แล้ว เป็นเนมาพลิกมาลูกนี้เน มากระชากเข้าสู่แล้วปั่นครับโอ้โห
They want to be quick to recover this.
skill Isolation Burst ครับเมื่อกี้นี้ หักเข้ามาได้ปั่นครับ
Some resolute defending there. Stood up well to him there.
แล้วจังหวะโดนสวนมาที่ซูเรสครับโอ้โหแต่ก็ตัดได้ที่
Imagine turned up with a, a human blockade.
โทนี่อดัมครับ ไอที่
This is top defence.
ทาทา เคะ
Now it's some great...
<laughs> กูจะไปทาทาเคะคากาชิอย่างเดียวเลยเวนเนี่ย ทาคาฟุสะคุโบะนะครับมันไม่รู้อะไม่แน่ใจแต่ว่าเหมือนมันพูดไม่ถูกหรอกมันมันมั่วๆอยู่นะ ครับ
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
เป็นเอ็ม บัปเป้ครับยิงมาลูกนี้ครับโอ้โห
The finish was actually bang on too.
แล้วมงมาลูกนี้โอ้ โหคูลิบารี่แม่งตัวฟรีเล่นดีจัดนะครับทุกคนเห็นไหม ไปแลกกันได้นะทุกคนนะแพ็คมันใกล้ออกแล้วแหละนะครับ
Find a position of real strength now.
เนมาคึงลูกนี้โอ้โหแล้วเนมาเอาบอลกลับมาได้ครับ
Rice.
แล้วไหลมาที่ทาเคฟุสะเออ
Just about up to seventy-five minutes.
ทาเคฟุสะ คุโบะนะครับแล้ว double touch ยิงลูกนี้ครับโอ้โห ไม่เข้าครับแล้วเขาอ้าวออกไป
There's a beautiful simplicity about this contest.
เองนะครับแล้วจังหวะนี้ออกแน่นอน
Willing running on one side, dogged defence on the other.
ครับ เรียบร้อย ครับผมออกไปเลยครับเจอทาคาเคะคาคาชิผมเนี่ยไม่ใช่นะครับทาเคฟุสะคุโบะนะครับเออแม่งกูจะทาเคเคะอยู่นั่นแหละทาเคคาคาชิเออ ไม่เกี่ยวนะครับผม ก็เรียบร้อยครับขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเรียบร้อยโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยและกันนะครับแผนนี้นะครับผมเล่นง่ายเล่นเล่นสนุกนะครับแล้วก็แทงช่องดีมากๆเลยนะครับไปลองเล่นกันได้นะครับโอเคครับผม top rank ก็ใช้กันนะวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ ก็ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเรียบร้อยเลยครับผมเออชิวๆจัดนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ